เปิดโครงการจิตอาสาสกร.อำเภอหัวหินค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 13 มกราคม 2567 ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอหัวหิน นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานเปิดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมจิตอาสาสกร.อำเภอหัวหิน รักการอ่านพัฒนาทักษะการเรียนรู้ อ่านเป็นเล่นสนุก สร้างความสุขทุกช่วงวัย ประจำปีงบประมาณ 2567 วันเด็กแห่งชาติ โดยมีนายทวีสิน พัฒนาภิรัตน์ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อ่านสารวันเด็กของนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน มีนางสาวกัญญาลินคิดควร ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอปราณบุรี ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปราณบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหัวหินกล่าวรายงาน ร่วมด้วยนายสรรภพ อึ้งรัศมี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองหัวหิน ดร.พรระวี ศรีเหลืองสวัสดิ์ ผู้บริหารโรงเรียนอนันตรักษ์การบริบาล แขกผู้มีเกียรติได้ร่วมตัดริบบิ้นเปิดโครงการ ก่อนมอบประกาศนียบัตรให้กับนักศึกษากศน.ยอดนักอ่าน และเดินเยี่ยมชมนิทรรศการและบูธฐานการเรียนรู้ต่างๆ